สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ แนนมาพร้อมกับใบหน้าสดๆเลยนะคะ ก็คือจะมาอัปเดตผิวแล้วก็จะมาพูดถึงแผนนะคะ ในการดูแลผิวต่อไปของแนนค่ะ ต้องเล่าก่อนนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หลายเดือนมากๆแล้ว แนนเคยไปเลเซอร์มาหนึ่งครั้งนะคะ ด้วยเลเซอร์ ซี โอ ทู นะคะ เพื่อกำจัดเอาตุ่มที่คางที่มันอุดตันมานานนะคะ ออกไป อันนี้เราต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าถ้าใครใช้ยารักษาสิวมานานต่อเนื่องอย่างน้อย สามถึงหก เดือนแล้ว ไม่มีทีท่าว่าไอ้ตุ่มบริเวณนี้มันจะออกมาหรือว่าลดลงเลยนะคะ แนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษาแพทย์อีกครั้งค่ะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้การทำหัตถการร่วมด้วยนะคะ จริงๆแล้วเราจะต้องทำต่อเนื่องนะคะ คือการพบแพทย์แล้วก็ทำเลเซอร์ เป็นการวางแผนการรักษาร่วมกันกับคุณหมอนะคะ แต่ด้วยความที่แนนไม่สะดวกนะคะ ก็คือทิ้งห่างมาหลายเดือนมากๆ คราวนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่แผนการรักษาของแนนต่อไปนะคะ ก็คือยังคงเป็นการทำเลเซอร์ แต่จะเป็นรูปแบบไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวแนนจะไปพบคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านการทำเลเซอร์ก่อนนะคะเดี๋ยวดูภาพนะคะที่แนนเคยทำเลเซอร์เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันยังไม่สามารถทำครั้งเดียวแล้วจะหายกริบไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะ ทุกคน มันจะต้องใช้เวลา เพราะว่าสิวแต่ละเม็ดตุ่มไขมันแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน มันมีการสะสมแล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆระยะเวลานานนะคะ กว่าเราจะสังเกตว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ได้แล้วนะ จะต้องไปทำเลเซอร์เนี่ย กว่าเราจะเห็นว่าจะต้องกำจัดมันออกไปเนี่ย ก็คือใช้เวลามันนานมากแล้วนะคะ ดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องทำหลายๆครั้งนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นการมาอัปเดตผิวคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าผิวของแนนจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ กับบริเวณที่คางรวมถึงบริเวณอื่นๆด้วย เพราะว่าแนนเองก็เริ่มมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอย หรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันแบบเจาะลึกเลย ถือว่าเป็นไดอารี่ดูแลผิวไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามทุกช่องทางนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตผิวของแนนใหม่ๆ รวมถึงคอนเทนต์ความรู้ how to ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเรื่อยๆค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ อยากพูดคุยกับแนนเป็นการส่วนตัวทักไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ